สอนรำหรือว่าสอนเล่นริมุรุ Part 2 ซึ่งถ้าคุณเข้าใจ skill ของริมุรุแล้วผมจะบอกว่า step 1 กับ step 2 สามารถรำพร้อมกันได้หรือว่าเล่นพร้อมกันได้นะผมที่จริงในความเป็นจริง ถ้าเราเล่นใน Infinite หรือว่าเล่นในอีเวนต์ซึ่งอีเวนต์อะ wave มันจะไปเร็วครับผม เราสามารถรำ step 1 กับ step 2 พร้อมกันไปในตัวได้เลยนะครับ เพราะว่ากิกี้เราวางได้เยอะอยู่แล้ว อย่างเช่นเนี่ยผมจะวางมืด แปะพืชเลย ผมไม่มีพืชอ่ะแปะพืชเสร็จ ผมกิน พืช อ่ะ เนี่ยในตอนเนี้ยก็ธนีผม cooldown ใช่ไหม ผมกินต่อเลย step 2เนี่ยสามารถรำ step แรกกับ step 2พร้อมกันได้เลยนะผม ซึ่งถ้าใครมือไวแล้วก็กด skill ได้เร็ว ก็จะสามารถรำเสร็จได้เร็ว แต่ผมก็ไม่ได้เล่นไวขนาดนั้นนะผมเนี่ยครับ นะครับ วางอิจิโกะแล้วก็กินอิจิโกะแบบก็อตนีเนาะไม่ใช่ก็อตนีดิ โซก็อสเบกแล้วก็กินกัตนีต่อ เพราะว่าอิจิโกะมันวางได้หลายตัวก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะผมนะครับ ก็กินเรื่อยๆรำ step 1กับ step 2ไปในตัวพร้อมกัน อ่ะแปะน้ำผมไม่อยากขายไอตัวนั้นเนาะ เอ้ยกดผิดไม่เป็นไรวางอิจิโกะกินอิจิโกะก่อน แล้วก็กัตนี กินน้ำกับอะไรนะ น้ำกับแสงอ่ะครบ step แรกผ่านละที่เหลือก็เล่น step 2 ชิวๆ แล้วก็รอกินทุกตัวให้หมด ซึ่งทีมเนี้ยถ้าเราเล่นใน Infinite หรือว่าเล่นในอีเวนต์อะเล่นทีมนี้จะดีกว่าเยอะนะผมเพราะว่ายังไง wave มันก็ไปเร็วเนาะได้เงินเยอะอยู่แล้ว Infinite ก็ชิวๆอยู่แล้ว ซึ่งทีมนี้ดึงประสิทธิภาพของริมุรุได้มากกว่าทีมเก่าที่ผมสอนคราวก่อนเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่รำใกล้เสร็จแล้วกัน ซึ่งไอ้รำ step 2มันนานนะผม ตอนนี้ผมเหลือกินจอห์นนี่กับบูมานะผม ซึ่งการที่เราเอาแอสตาแล้ววางได้อีก 8 ตัวมันทำให้เรา damage พุ่งไปจากเดิมเยอะมากนะผม อ่ะเฮ้ยวางไม่ได้ละโอเค วางไม่ได้สักตัวแล้วนะ แล้วผมก็กินบูมา พอกินบูมาเสร็จก็กลับมากด skill แรกแล้วก็กดทุก skill เลยครับ คุณผู้ชมไม่ต้องคิดมากครับ กดเรียงตั้งแต่อันแรกไปจนถึงอันสุดท้ายเลย ไม่ต้องไปสนใจแล้วครับว่าอันไหนไม่ติ๊กถูกอันไหนไม่ติ๊กถูกนะ ไม่ต้องไปดูก็ได้ครับผม คลิกทุกอันเดี๋ยวมันก็ใช้ได้เอง แต่แนะนำว่าให้คลิกอันแรกไปนะ ห้ามคลิกอันสุดท้ายมานะครับผม นะครับคลิกไปเลยครับผม ไม่ต้องซีเรียสครับ เดี๋ยวมันก็ใช้ให้ของอัตโนมัติเองนะครับผม คลิกเรื่อยๆ แต่แนะนำคลิกว่าให้คลิกอันแรกสุด ครับ เสร็จ เนี่ยดีดมา 83 billion เยอะกว่าคราวก่อนอีก เพิ่งจะ 74 wave แล้วก็ damage ขึ้นเรื่อยๆ เนาะ อ่ะ คุณผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้ก็สั้นๆ เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า ส่วนจะสอนอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย